สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel วันนี้ผมจะพาไปขุดแมงกุดจี่เพื่อเอาเถ้าสงครามลับทั้ง แปด อันที่ซ่อนอยู่ทั่วดินแดน Elden Ring มีอะไรบ้างมาลองดูกันนะ อันแรกคือเถ้าสงครามยันพื้นหมุนตัวกวาด เมื่อกดใช้เราจะนั่งย่อตัวลง และเมื่อกดโจมตีหนักด้วย เราจะโจมตีรอบตัวแบบนี้ นี่ ท่าที่สองคือย่ำน้ำค้างแข็ง สร้างพื้นที่เป็นน้ำค้างแข็งโจมตีได้ด้วย ท่าที่สามเพลิงราชสีห์แดง ท่านี้นอกจากจะโจมตีด้วยไฟแล้วยังทำให้ศัตรูทรุดได้ด้วย ท่าที่สี่ภาวนาพิฆาต ท่านี้โจมตีให้ศัตรูล้ม แล้วก็ยังฟื้น เอช พี เราได้ด้วยนะ นี่ลองดูดีๆ เดี๋ยวขอขอจังหวะดีๆก่อน โป้งเข้าให้ เลือดเต็มหลอดแล้ว สู้ประชิดตัวก็ไม่กลัวเลยครับ พอฟาดปุ๊บ เอช พี เราก็ฟื้น เถ้าสงครามพสุธากัมปนาท ท่านี้สร้าง damage รอบตัว และถ้าโดนสองครั้งเนี้ยศัตรูถึกๆก็ยังเข่าทรุดได้เลย นี่โจ๊กเขาให้ ป่า เถ้าสงครามยิงทะลวง อันนี้เป็นท่าที่ทำให้เราสามารถยิงธนูทะลุศัตรูไปโดนทุกตัวที่อยู่ในแนวตรงได้ นี่ยิงให้ดูโดนหลายตัวเลย เถ้าสงครามคว้านท้อง ท่านี้ทำให้อาวุธมีคุณสมบัติบลีดเพิ่ม แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีได้ด้วย เราสามารถใส่อาวุธทั้งสองข้างได้โดยสลับมือกัน แล้วกดใช้ท่านี้แต่ว่าเราก็จะเสีย เอช พี ด้วยนะ ความแรงนี่ดูครับ โหโหดสุดๆ โดดฟันสองทีชนะแล้ว เถ้าสงครามเงาขาวล่อลวง เมื่อกดใช้แล้วจะกระตุ้นให้ศัตรูทั้งหมดวิ่งตรงเข้าไปโจมตีเงาหลอกลวงของเรา นี่ลองดูเมื่อประยุกต์ใช้กับเวทที่โจมตีหมู่ เราใช้เงาขาวล่อลวงแล้วก็ใช้เวทยิงหมู่เข้าไปเลย เก็บยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อันดับแรกเราควรมีเถ้าสงครามของดาบโรเจีย ซึ่งเราจะสร้างวงล้อมดาบจรัสทำให้โจมตีอัตโนมัติเมื่อแมงกุจีเข้ามา
Ah,
ใกล้ๆเราจะได้ดาบนี้เมื่อเราชนะก็อดริก
we meet again after all. I apologize.
ให้วาร์ปมาที่โต๊ะกลม คุยกับ โรเจียที่ระเบียงตรงนี้เขาจะมอบดาบของเขาให้
Ah, you defeated Godrick and claimed yourself a great rune.
เรา
Well done, friend. Something to mark the occasion.
นี่เขาบอกว่าเขาสู้ไม่ไหวแล้ว
Go on.
เอาดาบของข้าไปใช้เถอะ ซึ่งเถ้าสงครามอันนี้จะอยู่ในดาบของโรเจีย เราสามารถถอดออกไปใส่อาวุธอันอื่นได้ด้วยนะ เอาละ เมื่อพร้อมแล้วเราไปล่าแมงกุดจีกันเลย เถ้าสงครามยันพื้นหมุนตัวกวาด จุด save ที่ใกล้ที่สุดคือถ้ำชายฝั่งที่ริมเกรฟบริเวณนี้ จากในถ้ำให้เราเดินย้อนกลับขึ้นมาที่ปากถ้ำ เดินมาเรื่อยๆ จากนั้นเดี๋ยวเราจะขี่ม้าออกไปทางขวามือนี้ นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แมงอยู่แถวแถวทิศเหนือ ขี่ม้าเลาะชายฝั่งขึ้นไปทางทิศเหนือเรื่อยๆ ไม่ไกลเดี๋ยวเราก็จะเจอ มันจะเป็นแสงสีขาววิ่งวนไปมา นั่นไงเจอแล้ว พอมาถึงเราก็กดใช้เถ้าสงครามวงล้อมดาบจรัส เราก็ยืนรอเฉยๆ นี่ชึกชึกชึกโดนแล้ว ได้มาแล้ว เถ้าสงครามยันพื้นหมุนตัวกวาด เถ้าสงครามย่ำน้ำค้างแข็ง จะอยู่บริเวณสระน้ำข้างๆปราสาทคาเรียตรงนี้ เราเริ่มต้นจากจุดพรชื่อว่าประตูใหญ่ปราสาทคาเรีย ขี่ม้าไปไม่ไกลเลย ตรงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเจอบึงน้ำเล็กๆ นี่เห็นแสงสีขาววิ่งไปวิ่งมาแล้ว เราก็เสกดาบแล้วก็ยืนรอเฉยๆได้เลย มาละ นี่ได้แล้ว เถ้าสงครามเพลิงราชสีห์แดงจะอยู่หน้าป้อมเกลที่แคลิด เราไปจุดพรชื่อว่าทางเหนือของป้อมเกล เดินขึ้นมาทางทิศเหนือเล็กน้อย เสกดาบแล้วก็ยืนรอได้เลย นี่อยู่แถวแถวนี่แหละ อยู่ไหนวะ <laughs> แต่จำได้นะว่าอยู่ตรงนี้ มีคนเขียนข้อความเอาไว้ให้ด้วยนะ ใจดีจังเลย นั่นนะเห็นแสงมาแล้ว นี่ ได้มาแล้ว เถ้าสงครามภาวนาพิฆาต จะอยู่ในสระน้ำข้างๆเมืองหลวง จุดพรที่ใกล้ที่สุดคืออุโมงค์ที่ถูกปิดผนึก ให้เราเดินย้อนกลับขึ้นมาเล็กน้อย พอเจอสระน้ำก็ขี่ม้าตรงขึ้นไป นี่ครับเห็นแสงวิ่งไปวิ่งมาแล้ว เสกดาบแล้วก็ยืนรอสักครู่ ทำไมไม่แทง <laughs> ไม่โดด เอาใหม่ มายืนดักรอตรงนี้เลย มายังนั่นมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย นี่ ได้แล้ว เถ้าสงครามพสุธากัมปนาทจะอยู่บริเวณสามแยกถนนอัลตัสในที่ราบสูงอัลตัส ตรงจุดนี้เราจะเดินลงมาทางตะวันตกเฉียงใต้เล็กน้อย นี่ครับ พอเราเดินลงมาตรงสามแยกเราจะเห็นรูปปั้น ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เราเจอแมงกุดจี่ แต่ว่าแมงตัวนี้แปลกกว่าตัวอื่นๆ เพราะว่ามันจะไม่มีแสงปรากฏที่พื้นให้เราเห็นเลย ผมจะใช้วิธีเสกดาบแล้วก็เดินวนแถวๆนี้ไปเรื่อยๆ นี่ได้แล้ว นี่ครับ เถ้าสงครามพสุธากัมปนาท เถ้าสงครามยิงทะลวง จะอยู่บริเวณหน้าคฤหาสน์ภูผาเพลิงที่ภูเขาไฟเกลเมีย จากจุดนี้เราจะเดินมาตรงนี้ ซึ่งดูจากแผนที่มันเหมือนจะงงๆ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ยากเลย จากในคฤหาสน์ให้เราเดินตรงไป พอออกประตูก็ตรงอย่างเดียวเลย นี่ตรงมาเรื่อยๆ แถวๆนี้เดี๋ยวเราจะเห็นแสงที่พื้น เสกดาบ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง มาแล้ว เหลียวไม่โดน อ่ะนี่ นี่ได้แล้ว เถ้าสงครามยิงทะลวง เถ้าสงครามคว้านท้อง จะอยู่บริเวณจุดพรชื่อว่าทะเลสาบเยือกแข็งในเทือกเขาแห่งเหล่ายักษ์ จากจุดนี้ให้เราเดินทางมาทิศตะวันออกเล็กน้อย ไปกันเลย ขี่ม้ามาเรื่อยๆ ตรงจุดที่ทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง นี่ใกล้แล้ว เราก็เช่นเคยครับ เสกดาบแล้วก็ยืนรอ นี่ได้แล้ว เถ้าสงครามเงาขาวล่อลวง จะอยู่ในทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์ จุดพรที่ใกล้ที่สุดคือจุดนี้ พื้นที่ภายในทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์ แล้วเดินทางขึ้นเหนือเล็กน้อย วิ่งมาตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะเห็นฝูงหมาป่าเหมือนกำลังวิ่งไล่อะไรสักอย่างอยู่ เราก็กำจัดน้องหมาไปก่อน เมื่อสังเกตดีๆ เราจะเห็นแสงสีขาววิ่งไปมาที่พื้น ใช่แล้วครับ ฝูงหมาป่าเมื่อครู่เขากำลังไล่ตามแมงกุดจี่ล่องหนอยู่นั่นเอง นี่ได้แล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ